เฮ้ยวันนี้คือวันที่ทุกคนรอคอยจริงๆกับการ compare ตัว BAF ตัวนี้ ตัวร้ายของ The Hulk กับ Abomination BAF มากันเลยครับกับช่อง thetonhero ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆคนสมาชิกของ thetonhero Channel กันเลย พี่ต้นได้พูดไปแล้วนะว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม BAF Abomination นะครับผม ตัวนี้คือ BAF ที่บอกเลยว่าใหญ่ยักษ์จริงๆ และอยู่ในมือของพี่ต้นแล้วแบบนี้ แบบนี้แบบที่ยังไม่ประกอบที่สำคัญเลย เขาเป็นตัวร้ายตัวฉกาจของนี่ครับผม Incredible Hulk แน่แต่วันนี้พี่ต้นไม่ได้แค่มารีวิว หรือมาแนะนำสินค้าอะไรก็ตามอย่างเดียวนะครับ พี่ต้นจะมา compare ดูว่ามันใหญ่แบบ side by side เทียบกับตัวอะไรบ้างที่พี่ต้นหยิบมาไม่ว่าจะเป็น Red Hulk Green Hulk หรือ Grey Hulk หรือ BAF เออหรือตัวที่เป็น Thanos Marvel Select หรือจะเป็น BAF ของนี่ครับ Hulkbuster BAF ของตัวนี่ครับ Monster Venom แล้วก็ BAF ของ Apocalypse นะครับ ซึ่งพวกนี้พี่ต้นจะมา compare ให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมกันว่า เฮ้ย แล้วตัวเนี้ยที่เขาว่าใหญ่มันใหญ่กว่าตัวไหนหรือมันเท่าตัวไหนกันบ้าง มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกัน แต่ก่อนอื่นเลย ต้องอย่าลืมทำท่านี้เมื่อวานพลาดไปนิดนึง เราลืมทำท่ากันไปนะครับผมท่านี้ก็คือ What's up guy Cool man Cool man Cool man รักทุกคนนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ต้นจะแกะให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราจะไม่มีการคัดนะครับพี่ต้นจะแกะให้ดูเลยเดี๋ยวพี่ต้นจะไปคัดอีกทีคือตอนที่แยกชิ้นส่วนออกมาให้ดูนะครับ อยากให้ดูจริงๆว่ามันเป็นยังไงกันบ้างพี่ต้นขออนุญาตวางพวกนี้ไว้ข้างๆก่อนนะครับแน่ นี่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 ขออนุญาตนิดนึงนะครับว้ามาพี่ต้นจะแกะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปแกะออกมาจากถุงนะครับผม นี่ ขออนุญาตเทออกมาก่อนเลยให้น้องๆท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ คือพี่ต้นบอกเลยว่ามันใหญ่จริงๆ แล้วก็คือมันสวยมาก พี่ต้นอาจจะเป็นคนแรก ๆ เลยก็ได้นะครับ ที่รีวิวตัวนี้นะครับผม เพราะว่าพี่ต้นดูของฝรั่งแล้วอยากได้มากจริงนะครับ ก็เลยลองพูดคุยนะครับผมกับทางร้านชื่อดังจริงเลยนะครับผมพี่ต้นจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้เน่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  ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีหัวมีแขนซ้ายแขนขวามาให้เน่เน่ครับ เป็นแบบนี้ใหญ่ไหมแต่ยังไม่เห็นกันใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใหญ่ขนาดไหน แต่น้องๆคนใดนะครับผมที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้นี่พี่ต้นแนะนำร้านนี้เลย เขาส่งและใจดีมากๆ ส่งมาให้พี่ต้นได้รีวิวให้กับน้องๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่ครับเพจซื้อขายนะครับผมขายส่งขายปลีกสินค้าฮัสโบของพี่โอเล่ก็คือท่านนี้นี่เอ ง เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้ที่ end credit ท้ายคลิป แล้วก็แชร์ลิงก์ไว้ให้ตรงชื่อโพสต์นะครับผมตรงใต้โพสต์เลยคลิกชื่อปุ๊บ จะเห็น description ที่เป็นลิงก์ที่เขาไปติดต่อซื้อขายได้เลย มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกัน แล้วมาดูกันว่ามันใหญ่เท่าๆกับตัวไหนกันบ้าง ตามมากันเลยครับผม โอ้โห มันใหญ่มากๆ พี่ต้นเดาก่อนเลยท่านผู้ชม เดาว่าน่าจะเท่ากับ figure ตัวที่เป็น Hulkbuster อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างกับ Abomination ตัวเวอร์ชัน Marvel PlayStation Gamer World ปี สองพันยี่สิบ เริ่มกันเลย Let Let's go ready yo มา ตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับสองตัวนี้เป็น body หน้าอกนะครับ ประกบกันตัวจอยเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบ hook แบบนี้ แล้วก็ตัวเบ้าคอเนี่ยเป็นแบบแกนยาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัว body ตรงนี้ก็จะเป็น shape แบบ Butterfly Joint เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งประกบเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปแน่นๆฮึบเห็นป่ะ body มันก็จะติดกันแบบนี้นะครับผมพออันนี้ body มันติดกันเสร็จปุ๊บให้เราใส่หัวเข้าไปเป็นแบบนี้ฮึบโอ้โหหัวแม่งแข็งมากท่านผู้ชมโหกลัวหักมากเลยท่านผู้ชม หัวเป็นยางแบบอ๋ออือหืออือหืออือหือหัวดื้อมาก หัวแข็งมากนะครับโอ้ยแต่สวยมากท่านผู้ชมสวยมาก Abomination หัวสวยมากนี่ครับ มาแล้วสามส่วนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมขออนุญาตใส่ที่ขาก่อนละกันนะครับ ขาวิธีการดูนะครับ ผมก็จะมีบอกไว้ให้นะครับ เป็นขาซ้ายขาขวาพี่ต้นจะบอกให้ว่าอยู่ตรงไหนแป๊บหนึ่งนะ นี่ตัวนี้เป็น L เห็นไหมครับ leg เห็นไหม left นะครับ leg left จะเป็นตัว L อยู่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ข้างขวาไอ้ข้างซ้าย โอ้ใส่ง่ายมากท่านผู้ชม คือใส่ลื่นมากนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างขวานะครับ ผมจะมีตัว R เขียนอยู่นะครับ ผมอยู่ตรงอ่าอยู่ตรงนี้นี่ตัว R อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับดูซิใส่ง่ายเหมือนข้างนี้ไหมอือฮึอ่ะใส่ง่ายมากครับท่านผู้ชมเฮ้ยใส่ง่ายมากใส่ง่ายมากนะครับสองตัวนี้สองชิ้นนี้ใส่ง่ายมากนะครับ คราวนี้ต่อมาครับผมมาดูตัวแขนแขนนะครับ ผมขาแขนขวาแขนซ้ายจะมีวิธีการดูอยู่ก็คือ จะมีตรงนี้เขียนว่า R นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า R เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการใส่คืออยากให้ท่านผู้ชมกดแขนลงไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็หมุนแขนให้เข้าอย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมแล้วก็หมุนอย่างนี้ก่อนนี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ให้เบ้ามันตรงแล้วก็สวมเข้าไปฮึบแน่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกข้างนึงครับท่านผู้ชมนี่พี่ต้นสวมให้ดู ข้างนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ หมุนแขนก่อนอย่างนี้ แล้วก็พยายามหมุนงี้ แล้วกดงี้ลงนะครับ ให้มันเป็นประมาณนี้นะ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ใส่เข้าไปตรงรูนี้ อ่าแน่นเรียบร้อย นี่คือ BAF Abomination หูใหญ่มากท่านผู้ชม ใหญ่มากนี่ หมุนให้ดูครับทือดือดือดือ ดือดือถึงถึง ถึงถึงโหใหญ่มาก และก็สวยมากด้วย รายละเอียดดีมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชมแน่มาเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตรีวิวให้ดูนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะ compare ให้ดูนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเริ่มกันเลยนะครับผมตัวหัวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับขยับขึ้นลงได้พอสมควรนะครับอย่าพยายามขยับแรงมากเพราะว่าตัวแกนคอเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยแกนคอเป็นแกนแบบแกนแบบยาวพี่ต้นกลัวมันหักคาในมากนะครับแล้วก็ตัวหน้าเนี่ยเป็นยางนิ่มมากสวยมากจริงๆเนี่ยบีบได้นะครับผมส่วนตัวแขนนะครับยกขึ้นมาได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างแน่นอนเพราะว่าติดตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ให้ดูตรงนี้ ติดตรงกล้ามเนื้อที่เป็นหนอกตรงนี้เขาเรียกหนอกนะครับผมนะโอเคต่อมานะครับท่อนนี้นะครับเป็นนี่ครับ เป็นข้อต่อเฮ้ยมันแยกส่วนชัดเจนมากดูนะพี่ต้นขยับตัวนี้นะเห็นไหมมันหมุนได้นะจริงๆมันต้องหมุนได้ทั้งแขนนะนี่พี่ต้นพยายามขยับให้ดูเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นแบบ L joint นะครับ โอ้โหแน่นมากท่านผู้ชม อือหืออ่านี่ครับเป็น L joint แบบนี้แล้วก็ข้อมือนะครับหมุนได้ขยับขึ้นลงได้หูแน่นมากแต่สวยมากจริงนะครับผมส่วนต่อมานะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่ต้นลองหมุนให้ดูก่อนหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับไม่ได้มีติดขัดอะไรแต่ feeling มันอยู่ตรงนี้ครับดูนะครับพี่ต้นจะกางแขนนี้ออกเห็นไหมพร้อมนะครับ Butterfly Joint อือหือ นี่ Butterfly Joint มันอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ เอานี่ Butterfly Joint คือแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะสามารถเราจะดึงกล้ามเนื้อไปข้างหลังได้แต่ก่อนที่เราจะทำ Butterfly Joint เราต้องจัดแขนแบบนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่จัดแขนแบบนี้มันดึงไปอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ไปข้างหน้าได้อย่างนี้เลยท่านท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้นะครับกล้ามเนื้อ Butterfly Joint คืออยู่ตรงนี้คือเจ๋งมากนะครับตัว Abomination ตัวนี้คือสมบูรณ์แบบจริงนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมคือ articulation ด้านที่เป็น body ช่วงอกนะครับ ไม่แน่ใจหมุนได้ไหมพี่ต้นขอลองเออหมุนได้สามร้อยหกสิบนะ เอ่อค่อนข้างมีกลิ่นนะครับผมแล้วก็สามารถกดลงได้ประมาณนี้นิดเดียวแล้วก็เงยมาด้านหลังนะครับดูอย่างนี้นะเงยได้ประมาณนี้นะครับผมพอสมควรเลยแต่พี่ต้นเซ็งมากนิดนึงตอนที่พี่ต้นพยายามศึกษาดูว่าทำไมตรงเอวมันขยับไม่ได้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เห็นไหมครับเอวคราวนี้ที่มันขยับไม่ได้เพราะอะไรมาดูนี่ครับมันเป็นชิ้นส่วนตรงนี้ที่ล็อกแล้วก็บล็อกไว้นี่ท่านผู้ชมพี่ต้นชี้ดูนิดนึงนี่ตรงนี้ เนี่ยครับมันบล็อกเข้าไปกับตัวตัวชิ้นเนื้อของตัวนี้นะครับตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าขยับไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้ feeling ตรงนี้ครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นยางนิ่มนะเดี๋ยวลองดูดีๆนะฮะท่านผู้ชมพี่ต้นจะบีบให้ดูเนี่ยตรงนี้นี่นี่นิ่มมากเนี่ย คือนิ่มเลยนะครับเป็นเหมือนยางโพลีพรอพิลีนชนิดนิ่มและส่วนด้านบนเป็นโพลีคาร์บอนนะพี่ต้นว่าโอเคเลยนะครับส่วนขายกได้ประมาณสักเจ็ดสิบห้าองศาตรงนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับไม่หลุดไม่หลวมนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น double joint นะครับผมแล้วก็ตรงนี้พี่ต้นชอบมากนี่ BAF มีอย่างนี้ท่านผู้ชม BAF มีข้อต่อแบบนี้หมุนได้รอบตัวเองแล้วก็ขยับขึ้นลงได้ คือสวยใช้ได้เลยนะครับผมนี่คือนี่คือความฟิน เดี๋ยวพี่ต้นจะขออนุญาต compare ให้ดูเลยนะครับ ว่าสิ่งที่พี่ต้นบอกมันจริงขนาดไหน ว่า BAF ตัวนี้มันใหญ่มากจริงๆนะครับผมมาพี่ต้นขออนุญาตหุบแขนก่อนนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก BAF ตัวอื่นก่อนนะครับ ขออนุญาตเริ่มจาก BAF ตัวนี้ก่อนเลยนี่ เห็นไหม ใหญ่กว่าเยอะมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชม ใหญ่กว่าแบบ เนี่ย เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยถ้า BAF ตัวนี้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนแล้วนะ ตัวนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เซนได้ไหมท่านผู้ชม นี่คือตัวที่หนึ่งนะ ต่อมาตัวที่สอง นี่ ใหญ่กว่า Monster Venom อีกท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม ต่อมาครับท่านผู้ชมเรามาดูตัวต่อมาพี่ต้นขออนุญาตอย่างนี้เนาะ ขออนุญาตเหยียบตัวนี้มาอย่างนี้ก่อนนะครับ เรามาดูตัวต่อมา ตัวนี้ครับผมท่านผู้ชม นี่ เอา ใหญ่เกือบเท่า Hulkbuster เอาดิเนี่ยนิดเดียวเองเนี่ย เห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชมคือความฟินนะครับผมว่าตัวนี้มันใหญ่จริงๆ แต่เมื่อเทียบกับอันนี้ครับท่านผู้ชมลองมาดูนะครับ พี่ต้นขออนุญาตไว้อย่างนี้เนาะ มาดูตัวนี้ครับ เมื่อเทียบกับ Thanos ในเวอร์ชันที่เป็น Marvel Select ดูดิท่านผู้ชม มันเท่ากันเลย เห็นไหม เนี่ย คือมันใหญ่เท่ากับงาน Marvel Select เลย นี่คือ BAF แบบเจ๋งๆเลยนะครับผม แต่คราวนี้เมื่อมาเทียบกับคู่ปรับเขานิดนึง The Hulk ท่านผู้ชม The Hulk จะไซส์ขนาดไหน Oh my god The Hulk เล็กกว่า เนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือ comparison แบบ size by size ท่านผู้ชมครับ เนี่ย พี่ต้นบอกเลยว่าตัวนี้คือตัว amazing จริงที่เราควรสะสมและควรเก็บไว้จริงๆนะครับ ใครที่แบบไม่ได้เก็บหาหรือซื้อหาตัวนี้ไว้นะ บอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆ พี่ต้นการันตีเลยว่าตัวนี้ยังไงก็ใหญ่มากจริงนะครับ อ่ะ ถ้าลอง compare กับ BAF ตัวสุดท้าย อันนี้คือทั้งหมดนะ เอา BAF แบบเวอร์ชันเล็กๆเลย นี่ครับ เห็นไหม ท่านผู้ชมลองคิดดู นี่คือ size by size นะครับ by thetonhero เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา ramp up กันสุดท้ายเลยครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ควรค่าขนาดไหนขออนุญาตนิดนึงนะท่านผู้ชม พี่ต้นขออนุญาตอย่างนี้ เหยียบอย่างนี้มาตรงนี้ครับ อยากให้เขาคู่กันแบบนี้ นะครับ เป็นตัว โหดทั้งคู่แน่ Abomination กับ Incredible Hulk นะครับว้านะครับ พร้อมไหมครับ เรามาฟัง Ramp Up สี่ Category กันนะครับ Category ที่ หนึ่ง เราเรียกว่า Texture Detail นะครับผม In Texture Detail ตัวนี้นะครับ ให้พี่เบ๋ลองมาไว้ที่หน้าพี่ต้นเลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยได้ความสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ ดูพวกเกล็ดพวกอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ ตัวพวกนี้เนี่ยต้องฉีด สอง แบบ คือฉีดแบบแรกเป็นยางนิ่มกับฉีดแบบที่ สอง เป็นยางแข็งแบบนี้นะครับผม ตัวนี้พี่ต้นการันตีเลยว่าให้ สิบ เต็ม สิบ นะครับ แล้วมาดูตรงนี้ texture ตรงนี้ตอนแรกพี่ต้นไม่คิดว่าเขาจะเล่นลูกเล่นตัวนี้นี่เข็มขัด และน้องๆรู้ไหมครับท่านผู้ชมรู้ไหมขออนุญาตถอดขาให้ดูนิดนึงเมื่อกี้พี่ต้นไม่ได้บอกตอนถอดขา นี่ ท่านผู้ชมการฉีดตามหลักวิศวกรรมแบบนี้คือเขาฉีดเนื้อเขียวไปก่อนแล้วหมุนหน้าโมนอีกหนึ่งรอบแล้วมาฉีดตัวนี้เข้าไปมันใช้หลักการเครื่องฉีดแบบแนวตั้งหรือที่เรียกว่าเทอร์โมพลาสติกแบบแนวตั้งพวกเทคโนโลยีแบบนี้จะใช้ฉีดพวกโคมไฟรถยนต์ท่านผู้ชมนี่คือความฟินนะครับของตัวนี้นะครับส่วนต่อมาเรื่องของ Appearance Appearance ตัวนี้พี่ต้นบอกเลยว่าพี่ต้นนึกว่าเป็นตัว Killer Croc ใครเคยดู Killer Croc ของตัว ดี ซี บ้างเหมือนเลยไหมพี่ต้นตอนแรกคิดว่าเป็น Killer Croc แล้วสีเหมือนมากตัวนี้พี่ต้นก็บอกเลยว่าลงสีมาสวยมากพี่ต้นให้ที่สิบคะแนนและสุดท้ายคือ articulation นะครับ articulation คือดีมากนี่คือ the best ของพี่ต้นในปีนี้แน่นอนนะครับกับตัว Abomination ตัวนี้ได้ Butterfly Joint ท่านผู้ชมนี่และข้อต่อทุกจุดขยับได้หมดคือเจ๋งมากและแถมที่สำคัญ body ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมคือยางตรงนี้คือยางเลยเนี่ยตรงนี้ยางนะครับผมเพราะฉะนั้น articulation ก็ได้สิบคะแนนเพราะฉะนั้นใครสนใจตัวนี้นะครับผมเอาไปเลยสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มใหญ่ขนาดนี้ไม่เก็บได้ไงพี่น้องนี่ Abomination บาปีสองพันยี่สิบที่ออกมาช่วงมีนาไอช่วงนี้ครับเมษานะครับใครที่สนใจตอนนี้นะมันจะออกประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่แน่ใจว่าจะลงไทยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้กำลังมีเรื่องโควิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะครับผมอย่างพี่ต้นบอกลองไปดูได้เลยกับสปอนเซอร์ดีๆของพี่ต้นแบบนี้แล้วก็ที่ส่งของดีๆแบบเนี้ยตัวเนี้ยไหมพี่ต้นรีวิวลองไปดูได้ที่เพจมันใหญ่และหนักมากลองไปดูได้เลยครับที่เพจของพี่โอเร่นะครับขายส่งขายปลีก Hasbro by พี่โอเล่สำหรับวันนี้thetonhero Channel นะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าใครรักพี่ต้นชอบพี่ต้นและอยากดูคลิปแนวอย่างนี้อีกที่พี่ต้นรีวิวมันๆแบบนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ต้นด้วยที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกด See First ในเพจของ thetonhero Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนรักกันชอบกันอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ บ๊ายบาย I love you เย้